ดีๆพาคุณผู้ชมไปดูนี่ดีกว่าค่ะ ต้นมะไฟโบราณนี่ก็อายุเก่าแก่เหมือนกันนะอายุเป็น100 ปีเขาบอกว่าต้นนี้เนี่ยเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่สำคัญเนี่ยนะคะยังสร้างเงินสร้างกำไรให้กับลูกหลานปีละหลายหมื่นบาทอีกด้วยจะอยู่พิกัดไหนตามไปดูเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะต้นไม้ที่ว่านี้คือต้นมะไฟโบราณต้นนี้เลยนี่อายุ100 ปีนะคะพิกัดอยู่ที่บ้านดอนแก้วตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเด้อ โหนี่เขากำลังแบบนี้เลยออกผลดกแล้วห้อยอยู่ตามลำต้นเห็นไหมคะตามกิ่งก้านโอบพุ่มแทบมองไม่เห็นลำต้นเลยคือมันเหลืองอร่ามเต็มไปหมดเลยนะดูแล้วตื่นตาตื่นใจค่ะเพราะว่าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยนับวันหาดูได้ยากมากขึ้นนะคะ เราไปเจอนายศักดิ์ชัยโตเจริญค่ะคนที่เป็นเจ้าของนี้นะคะก็บอกว่ามะไฟต้นนี้เนี่ยเป็นมรดกตกทอดมาจากคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วหลายปีค่ะพอให้ได้เก็บกินแล้วก็เก็บขายกันนะ ซึ่งผลมะไฟรุ่นนี้นะคะจะออกผลผลิตมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเริ่มทยอยสุกไปบ้างบางส่วนนะคะตัวเองและภรรยาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปเก็บแล้วก็เอามาแบ่งปันแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน บางวันเหลือเนี่ยก็นำไปขายตามตลาดในหมู่บ้านแล้วก็ในตัวเมืองค่ะ ในแต่ละปีอะค่ะคุณผู้ชมต้นมะไฟต้นนี้เนี่ยมันจะออกผลไม่มากนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าแบบ ผลผลิตมันดกนะแล้วมันออกลูกดกเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนๆคาดว่าจะให้ผลผลิตสูงได้มากถึง1 ตันค่ะแล้วก็ยังออกผลผลิตให้เก็บขายสร้างรายได้ตลอดทั้งปีทำเงินได้หลายหมื่นบาทต่อปีเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนรสชาติหลายคนนี่ชิมก็ไปแล้วนี่รสชาติมะไฟโบราณ100 ปีต้นนี้นะคะคนที่ได้ชิมเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า คือรสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะกินแล้วแบบสบายใจหายห่วงเนาะมันสดชื่นนะเพราะว่าอะไรที่บอกว่าสบายใจหายห่วงเนี่ยเพราะว่าจะเห็นแมลงเกาะตามผลนะคะนั่นนะคะก็เพราะว่าเจ้าของสวนเนี่ยดูแลแบบธรรมชาติแบบออร์แกนิกอะค่ะคุณผู้ชมเขาใส่ปุ๋ยมูลวัวมูลควายถือเป็นผลไม้โบราณกินแล้วไม่มีพิษนะปลอดภัยต่อสุขภาพอย่างแน่นอนนี่คุณผู้ชมออกผลดกจริงๆนะต้นมะไฟโบราณอายุ100 ปีเป็นมรดกตกทอดที่สร้างกำไรให้ลูกหลานปีละหลายหมื่นบาทนั่นเองค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ